ชื่อบิวนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ มาส่วนล้างลำไส้ที่โรงพยาบาลพานาซีค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ท้องผูกเดิมอยู่แล้วค่ะ เป็นมาหลายปีแล้ว แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราเหมือนไม่ค่อยถ่ายประมาณ ห้า วันเนี่ยก็คือจะถ่ายทีนึง ก็เลยรู้สึกว่ามันส่งผลต่อร่างกายเราเยอะมาก อย่างเช่นผิวหนังอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนี่ยก็จะมีแบบผื่นแดงขึ้น รู้สึกว่าผิวหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกไม่สบายใจ เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือรู้สึกว่าลำไส้หรือว่ารู้สึกตัวเองเบามากขึ้นค่ะ อ่า หลังทำแล้วก็หน้าท้องอะค่ะ ก็แบนราบมากขึ้นเลย คุณหมอที่นี่น่ารักมากค่ะ อันนี้ต้องชมเลยเพราะว่าคุณหมอเขาแนะนำรวมถึงเราได้มีการตรวจร่างกาย check up ร่างกายเบื้องต้นก่อนที่ว่าจะพบคุณหมอด้วย ก็เลยทำให้เราเห็นถึงปัญหาร่างกายของเราค่ะว่าเราเจอปัญหาอะไรเราจะได้รู้สาเหตุของอาการท้องผูกของเราค่ะ ถือว่าดีมาก ส่วนพี่พยาบาลน่ารักมากค่ะ พี่พยาบาลชวนคุยตลอดค่ะ ในระหว่างการทำก็คือมันก็จะรู้สึกหน่วงๆท้องอย่างเงี้ยค่ะ พี่พยาบาลก็จะคอยให้กำลังใจค่ะ รวมถึงพี่ผู้ช่วยด้วยที่นวดท้องแล้วก็จะคอยสอบถามตลอด น่ารักมาก ก็ต้องบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนกลัวค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่เจ็บเลย ตอนแรกก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะว่าเอยจะเจ็บไหม แต่พอมาทำจริงๆอะไม่ได้รู้สึกเลย แล้วก็รวมถึงมีทีมพยาบาลทีมแพทย์อะค่ะ ที่เขาให้กำลังใจสนับสนุนเรา เราก็เลยรู้สึกว่าทำในครั้งนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จมาก อยากให้ทุกคนลองมาทำดูค่ะ จะได้ผลกับผิวเราด้วย